หลังจาก นี่ก็คือรับงานแบบเยอะมากเลยเนาะ
ก็มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆตามโอกาสก็ ถ้าไม่ติดคิวละครก็คือก็ถ้ามีงานอะไรติดต่อมาก็รับไว้เพราะว่า
อา
ก็ หลังจากโควิดแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม
อืม
กลับมาเก็บตังค์กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
หายไปเยอะเหมือนกัน
ครับผม 2-3 ปีก็เข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบไม่มีงานอะไรแบบเนี้ย
เออ เอออย่างเห็นก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าอย่างละครที่เราเล่นอย่างเงี้ยเราเครียดมาก
อ่า
ถึงขั้นแบบว่าอยากอยู่คนเดียวอยากแบบไม่ให้ใครเข้ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาอยู่กองใช่ไหมด้วยตัว
เออ
character ด้วยแหละครับคือเราก็ ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับใครสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เลยจะมีโซนของเราที่เราไว้ทำสมาธิของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ถึงเวลาเล่นเราก็เล่นเวลาที่เราต้องทำงานเราก็โฟกัสกับงาน
แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเรามี
อืม
safe zone ของเรา
รู้นะครับผมว่าเหมือนนักแสดงเนี่ยจะเข้าใจกันจะรู้กันอะไรอย่างเงี้ยเออคือพอถ้ามันเข้าที่เข้าทางแล้วถ้าสมมติว่าซีนวันนั้นมันไม่มีอะไรมากอะไรเงี้ยผมก็คงจะ
อืม
enjoy และเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อา อืม
เออ
แล้วออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยมันมีติด character ไหมพี่แบร์
เออไม่ไม่มีกับไม่มี <laughs> ไม่มีครับไม่มีไม่ได้ไปด่าไม่ไปโวยวายใคร
เออ
<laughs> ไม่ได้ไปชี้หน้าใครอะไรเงี้ยเออปลอดภัยครับปลอดภัย
เออ แต่ว่าในบทบาทของเราคือมันหนักมากๆถึงแบบมันยังไงอะครับ
คือ ด้วย background story ของตัวละครตัวเนี้ยครับหลวงอินเนี่ยมันค่อนข้างจะมีอะไรเยอะแยะแล้วก็ซับซ้อนไปหมดเลย
อืม
มันเลยค่อนข้างหนัก
อืม
นะครับมันเลยค่อนข้างหนักเป็น character ที่ค่อนข้างหนักก็เลยหลายๆคนก็คงจะอาจจะยังไม่ บางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นถึง
อืม
background story อะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างนักแสดงหลายคนก็คือมีถึงขั้นพบจิตแพทย์เลย
อืม
กรณีแบบนี้
ผมคิดว่าตัวผมเองอาจจะไม่ต้อง ถึงขั้นพบจิตแพทย์ถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับการแสดง
อืม
เรารู้สึกว่าเราจะต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้เพราะว่าในโลกนี้ยังมีอะไรให้เรา enjoy อีกเยอะการที่เราถลำตัวเข้าไปเป็นนักแสดงมันถามว่าเป็นข้อดีไหมมันอาจจะเป็นข้อดีแล้วถ้ามันกลับมาไม่ได้มันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราคนไทยด้วยมั้งแบบ
อืม
มีความแบบชิลๆอยู่ในสายเลือดมีความแบบสบายๆอะไรเงี้ยเอออะไร
อืม อืม
อะไรไม่ได้อะไรผิดพลาดเราก็ขำๆกันไปอะไร <laughs> ไม่รู้นะในความรู้สึกผมอะไรเงี้ยเออ
เออ
เออ แต่ว่าตัวพี่แบร์ควบคุมได้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้มาติด character อะไรกับการมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ไม่ครับผมไม่มีปัญหาเรื่องตรงนั้นอยู่แล้ว
อืม อะล่าสุดนะคะเห็นแบบว่าไปตาม ย่าไปพัทยา
อ๋อครับผมก็
เออ
คุณพ่อน้องก็ส่วนมากก็จะไปพักผ่อนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยมีโอกาสก็เลย
อืม
ไปอยู่กับคุณพ่อของน้องด้วยจริงๆก็ไปกันแค่วันเดียว
อา อาเป็นแบบเป็นวันพักผ่อนที่มันว่างตรงกันหรือยังไงพี่แบร์
ใช่ครับใช่มีโอกาสได้ไปก็ดีครับคือน้องไปมีบ้านพักอยู่ที่นู่นแล้วก็ผมก็ไม่เคยไปด้วยอะไรเงี้ยก็ถือโอกาสไป
อืม อา
อันนี้น้องซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
อันนี้ไป
น่าจะสักพักหนึ่งแล้วครับเพิ่งตกแต่งอะไรเสร็จแล้วเขาก็
อืม
คุณแม่เขา คุณพ่อเขาก็ไปอยู่
อืม
บ่อยๆส่วนมากจะเป็นคุณพ่ออะไร
อาก็เลย ไปเจอคุณพ่อด้วยเป็นไงบ้างคุณพ่อ
ครับ ดีครับดีคุณพ่อ happy ครับอยู่ที่นู่นก็ happy แล้วก็
เออ
อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีเป็นบ้านพักตากอากาศที่ดีมาก
คุณพ่อย่าดุไหมคะ
ไม่เลยครับ
เออ
พ่อเป็นคนตลก
เออแล้วแสดงว่าเข้าขากับเราได้ดีเลยคุณพ่อ
เป็นคนตลก <laughs> ก็ประมาณนั้น ครับก็ดีใจครับดีใจที่เขาก็เมตตาเราอะไรด้วย
เออ
เขามีฝากฝังอะไรลูกสาว
ฮะ
ให้ดูแลอะไรไหมฮะ
เอ่อ
มีแซวไหมครับ
ผู้ชายก็จริงๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกัน
อืม
มากสักเท่าไหร่ก็คงจะรู้กันอะไรเงี้ยครับเมื่อถึงเวลาเขาก็คงจะแนะนำอะไรเราอยู่แล้วแหละครับ
อืม
เขามีแซวไหมเพราะพี่แบร์บอกว่าคุณพ่อเป็นคนตลกคุณพ่ออาจจะมีการหยอดๆ
เออ
คือส่วนมากคุณพ่อจะเล่นแบบมุกอะไรที่แบบ
เล่นๆอะไรเงี้ย
ขำๆแบบผู้ชายอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะฮะ
อืม
กับภาพญาญ่า
ใคร entertain ใครพี่แบร์
ฮะ
แบร์ไป entertain คุณพ่อหรือคุณพ่อ entertain เรา
น่าจะเป็นทางคุณพ่อมากกว่าที่ entertain เราครับ
เก่งไหมเก่งไหมเราเก่งไหม
ไม่เก่งครับแต่แค่รู้กาลเทศะก็พอครับพี่
แต่เริ่มเกรงเราไหมเพราะว่าพี่แบร์ก็มีได้มีโอกาส
เออ
เนี่ยเริ่มถามเริ่มเก่งแล้วเนี่ย
เจอ อ่ะ
<laughs> เริ่มจะต้องรู้สึกเกร็งแล้วเอ
<laughs>
อ
เพราะพี่แบร์ก็ได้เจอคุณพ่อบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความเกรงอะไรเงี้ยอาจจะหายไปแล้วปะ
จริงๆไปกินข้าวด้วยกันบ่อย
อืม
บางทีก็ไปดินเนอร์กันสองคน
จริงเห
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอ
ครับแต่ก็ผมก็ไม่ได้ลงไม่ได้อะไร
เออ
อืม
ก็ประมาณนั้นครับจริงๆ ก็มีอะไรหลายๆอย่างเราก็คุยกันปรึกษาเขาอะไรด้วย
อืมมีบ้านพักตากอากาศใกล้ๆกรุงเทพนี้ก็คือก็สบายเนาะ
ครับไปอาศัยเขาอยู่อะฮะไปอาศัยเขา <laughs> ครับจริงๆนะผมก็มีบ้านพักอยู่ที่นู่นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่โอกาสว่าจะแวะเวียนไปที่ทางไหนอะไรเงี้ยครับ
เออก็สามารถไปได้วันไหนว่างก็ไป อืม เออ
กับภาพญาญ่าเข้าครัว
อ๋อใช่ฮะ
เออเซ็กซี
น้อง่ก็ตั้งใจทำอาหาร เป็นเมนูที่เขา ชอบกินตั้งแต่เด็ก เป็นแบบทูน่าผัดน้ำตาลอะไรเงี้ยก็
อืม
อร่อยดีครับผมก็บอกว่าผมต้องฝึกกินไว้เพราะว่าอนาคตก็ต้องคงจะต้องกินเมนูประมาณนี้ไป
เออ เออ ทำไมต้องฝึกอ่ะถ้า
ใครบอกว่าเราต้องฝึก
ฮะ
มันอร่อยก็คือกินได้ตลอดอยู่แล้วนะ
อร่อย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 
อร่อยใช่ไหมเออ
คือยาย่าบอกว่าเราต้องฝึกกินหรือว่าพ่อคุณพ่อเขาอ๋อ
เปล่าเปล่าเปล่าผมแซวเล่นเฉยๆผมแซวเล่น
อันนี้
ผม
เออ
น้องตั้งใจทำให้เลยป่ะครับต้องทำให้ทาน
แซวเล่น ครับใช่ครับใช่ใช่
แล้วปกติเมนูโปรดพี่แบร์ที่ย่าชอบทำนี่คืออะไรอะ
จริงๆเขาทำอะไรผมก็กินหมด
อื
ผมเป็นคนกินง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาทำอะไรตั้งใจอะไรให้เราเราก็กิน
ม เออ
ผมเป็นคนกินง่าย
อย่าง น้ำพริก
ไม่กลัวเลย
เลี้ยงง่าย
น้ำพริก น้ำพริกแบบนี้ได้ไหมน้ำพริก
พริกกะปินะฮะเขาทำอร่อยทำอร่อย
เราอยากมี request อะไรให้เขาทำไหมอยากแบบว่า
อาหาร
อืม
สักอันนึงอะไรเงี้ยทำให้เราหน่อย
อีสานอะไรอย่างเงี้ย
request เวลาก่อนตรงนี้
อ๋อ
<laughs> เฮ้ย
ให้เขาแบบว่าได้มีเวลา
ทำไมหรอ
มีเวลาให้เราเหรอคะ
เออไม่ก็คือ
เออ
เราหรือเขาไม่ว่างครับ
ต่างคนก็ต่างทำงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ก็ถ้ามีเวลาแบบได้อยู่ด้วยกัน มันก็คงจะมีอะไรเมนูอะไรให้คิดแบบว่าสักสองสามอย่างอะไรเงี้ยทำ
เออ
ขอไปยังครับ
ฮะ
ขอไปยังครับ
ขอเมนูเหรอฮะ
ขอเวลาขอ
ไม่ขอเวลาให้เขา
อ๋อขอ
เวลา
ทำให้หรือยัง
เวลาแล้วครับพูดถึงขอนี่
เออ
<laughs> เพราะว่าสิ้นปีไงสิ้นปีก็แบบจะได้มีเวลาด้วยกันอะไรอย่าง
ก็หลอนเหลือเกิน ฮะ
เออ
เงี้ย
อ๋อ
เคลียร์คิว
ปีมงปีใหม่อะไร
คือรู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างละครชนกัน
เวลา
อืม
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
นะฮะก็แล้วแต่ว่า เราจะฟุกว่างกันตรงกันวันไหน
อืมอืม
ตอนนี้ก็ happy
คิดถึงเหรอคะ
แต่น้อง
ฮะ
คิดถึงเหรอคะถึงอยาก
นี่ก็คุยกันตลอดนะ
อยู่ด้วยกันตลอดเออ
คุยกันตลอด ผมว่ามันเป็นแบบพอเราเหมือนเรา ทำงานต่างคนต่างทำงานแล้วกว่าจะได้เจอกันอ่ะมันก็คงมีความคิดถึงมากๆอยู่แล้วแหละ
อืม เออ
เราเจอกันทีมันก็แบบเนาะมีความสุข
เออ
แต่น้องก็รู้ใช่ไหมครับว่าเราอยากได้เวลาเพื่อจะอุ๊ยมีเวลาอยู่ด้วยกันโทษครับ
ใช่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 
อืม
คือถ้าเรารู้สึกแบบนี้แล้วเรา ก็คงคนนี้ก็ใช่อะไรเงี้ยใช่ไหมสมมติเราคิดถึงใครอะไรเงี้ยผมว่า
เออ เออ
อุ๊ยเมื่อกี้พูดเหมือนจะแต่งงานเลยเนาะ
ยังยังยัง
เออก็เมื่อกี้บอกคนนี้ก็ใช่อะไร <laughs>
ยังยัง
แต่ก็คิดถึงเขาเป็นทุกลมหายใจอะเนาะพี่แบร์เนาะ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
เออ เอาไปเลยชงเข้มๆไปเลย
เออ
<chuckles>
เอาเลย
ก็ นึกถึงเขาตลอดนึกถึงตลอด
เออ <chuckles> อ่ะถามเรื่องเพลงแล้วกันตอน
<laughs>
อืม
นี้เห็นพี่แบร์ทำจะเป็นนักร้องอะฮะเต็มตัว
ปล่อย
คือจริงๆอะผมก็ทำเพลงปล่อยซิงเกิลมาเรื่อยๆจริงๆเรา ทำด้วยสนอง need ตัวเองด้วยให้แฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยอยากมีอะไร
อืม อืม
engage กับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
จนมาล่าสุดเนี่ยจริงๆแล้วเพลงกับที่ทำกับพี่ป๊อกเพลงชื่อว่าลำพังเนี่ย อัดไปตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนแบบเราก็รู้สึก เหมือนกับเฮ้ยพักก่อนเพื่อที่เราจะไปโฟกัสกับงานจริงๆจังละครอะไรเงี้ยของเราด้วยทีนี้ก็เลยวางโปรเจกต์นี้ไปจริงๆอัดเพลงเสร็จหมดแล้วแล้วอยู่ดีป๊อกก็บอกเฮ้ยจะไม่ทำต่อจริงๆหรอไม่จะไม่
อืม อืม
publish ไม่เอามาออก on air อย่างเงี้ยหรอผมก็บอกว่าผมนี่ผมไม่มีไฟแล้วพี่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
เขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้พี่ป๊อกก็แบบ มีทีม MV มีทีม production ของเขาแล้วก็มานั่งคุยกับผมพยายามแบบ
อืม
ที่จะแบบ push ให้ผมแบบทำตัวนี้ออกมาให้ได้อะไรเงี้ยผมก็
อืม
จนมาถึงเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่ปล่อยซิงเกิลออกไปแล้วก็มีทั้งมิวสิกวิดีโอด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่ป๊อกด้วยที่หนึ่งก็คือมายอมมา featuring ให้แล้วก็
อืม อืม
คอยผลักดันให้ตัว MV ตัวนี้ตัวเพลงตัวนี้มันได้ออกมาสักทีอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่ป๊อกนี่คือเป็นคนจี้เราจน
เหมือนจุดไฟให้เรามาอีกครั้งหนึ่ง
เขาเรียกว่าเข็น จนได้ออกเป็นซิงเกิลนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
มัน ตอนนั้นมันติดอะไรที่เรารู้สึกว่า
ถึงไม่อยากทำ
พักว่าเออถึงอยาก
อืมมันถึงหมดไฟ
คือจริงๆอ่ะตั้งใจทำทุกอย่างอัดเสร็จกับพี่ป๊อกเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่า คือมันเป็นเพลงผมทีนี้พี่ป๊อกเขาก็มีหลายๆอย่างที่เขาต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้โฟกัสอะไรมากจนผมก็
อืม
ทำงานละครด้วยอะไรเงี้ยจนมันเป็นเหมือนเป็น side project อะครับ
ครับ
อืม
แล้วจนพอมันทิ้งหายไปนานๆเนี่ย พี่ป๊อกก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบร์มันเสียดายนะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
เพลงดีๆแบบนี้ก็เอามาออกหน่อยเถอะอะไรเงี้ยก็เลยต้องกลับมา เริ่มทำใหม่ก็ลงทุนเองทำเองอะไรหมดเลย
เขียนเองร้องเอง
อืม
ครับจริงๆก็มีช่วยด้วยพี่ป๊อกก็มาแรปช่วยด้วยอะไร
หมดเลย
อืม
เงี้ยครับ
feedback วันแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับดีจริงๆผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบโอ้โห เป็น100 ล้านวิวเป็น10 ล้านวิวเหมือนที่พี่ป๊อกทำอะไร
อืม
ทำ
เงี้ยผมก็เอาพอประมาณก็รู้ตัวว่าคือเราทำสนุกเรามีเพลงร้องในอีเวนต์ด้วยลิขสิทธิ์ของเรา
อืม อืม อ
อ๋อ
เรามีงานที่เราแบบเราใช้ประโยชน์จากมันได้อะไรเงี้ย
า อืม
ซึ่งผมว่ามันก็พอแล้วสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าเพลงมันดัง
อืม
มันไปได้ต่อผมก็จะพยายามทำมันต่อ
อืมคูกิมิยะเรคคอร์ดไหมเปิดคูกิมิยะเรคคอร์ดไปเลย
ครับน้อง
ยังไม่ถึงคิดว่าจะต้องเปิดค่ายครับแต่ถ้ามีใครสนใจ
เออ เออเชิญได้เนาะ
เออ
<laughs> ชวนผมไปได้
<chuckles> เป็นศิลปินเป็นนักร้อง
น้องช่วยโปรโมตยังครับ
ครับ ฮะ
น้องช่วยโปรโมตยัง
ช่วยแล้วครับน้องก็ตลอดเวลาครับช่วย PR ตลอด
เอ อย่านี่ได้ฟังคนแรกเปล่าคะ
มีคอมเมนต์จากย่าว่ายังไงคะ
ใช่ครับฮะ
มีคอมเมนต์จากย่าว่ายังไง
เขาก็บอกว่าเพลงดีเพลงเท่เพลงดีอะไรเงี้ยเขาบอกปล่อยเธอปล่อยเธออะไรเงี้ย
จะได้เห็นย่าร้องไหมครับ
ฮะ
แบบว่าร้องเป็น cover อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะไม่ร้องเป็นเพลงแบบ
<chuckles>
R&B เศร้าๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออืมแต่อยากให้เขาร้องไหมครับ
ไม่ทางเขาฮะ
อยากให้เขาร้องไหมครับจะได้เป็นอีกหนึ่งทางในการช่วยโปรโมต
ถ้าเขาชอบเขาก็คงจะร้องอะไรเงี้ย
เออ
เขาชอบไหมล่ะคะพี่แบร์
ฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ <chuckles>
ถามเขายัง
ฮะเขา
เพราะเขาฟังมาคนแรกๆอ๋อติดหูเขาไหมคะ
บอกเพลงเท่ดีเพลงเท่ดี นิดนึงนะนิดนึงผมว่ามันมีท่อนติดหูเหมือนกัน
เออเขามี อยู่กับเราเขามีฮึมฮัมเพลงเราออกมาบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ <laughs> คือผมเพิ่งให้เขาได้ฟังไม่นานเองแล้วก็ผมก็
เออ
ปล่อยออกมาแล้ว
คือทำเสร็จแล้วเราถึงให้เขาฟังยังไม่ได้
เออ
ใช่ใช่ครับก็ยังไม่เอา draft ไปให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะ
แบบว่าอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก
อ๋อ
ฟังไม่ดีเท่าไหร่ใช่
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะบังคับฟังทุกวันไปเลยเปิดกรอกหูไป
โอ้ ไม่ขนาดนั้น
เพลงลำพังแต่ตัวเราไม่ลำพังนะคะเพลงลำพังแต่ตัวเราไม่ลำพัง
ฮะ ใช่ใช่ครับใช่คือผมว่ามันเป็นคือจริงๆแล้วมานั่งคิดว่าทำไมถึงมีไอเดียเรื่องของเพลงนี้ขึ้นมามันคงเป็น
อืม
part หนึ่งที่ตอนนั้นเราถ่ายละครเรื่องลายกินนารี
อืม
แล้วมันคงเป็น อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวละครที่มัน ดันอยู่ในตัวเราด้วยอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าเราเล่นเป็นหลวงอินมากเราอินกับมันมากจนมันกลายเป็นความรู้สึกซึ่งเทียบเท่ากับความรู้สึกของหลวงอินกับตัวเมียที่ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคนที่ตกอยู่ในภวังค์แล้วก็ พยายามที่จะเอาตัวเองกลับไปหาความรู้สึกเดิมๆภาพเดิมๆหาคนรัก ให้ตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกนั้นเพราะเรารู้สึกว่ามันมีความสุขที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลวงอินที่มันติดเหล้าตลอดเวลา
ครับพอไฟมันมาแล้วจะมีต่อเนื่องไหมครับหรือว่าก็ยังขอให้อันนี้เป็นไปก่อนอะไรเงี้ย
ประมาณ จริงๆเพลงนี้ก็คิดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งกว่าเพลงอีก
อืม
เพลงต่อๆไปจะออกมาจริงๆก็มีทำมีเตรียมไว้แต่ว่าคือมันจริงๆมีเยอะมาก
อืม
บางอันก็โละทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
คือเป็นคนชอบแต่งเพลง
ก็เลย ผมรู้สึกว่าผมสนุกที่จะได้ทำมากกว่าผมสนุกที่จะได้
อืม
input ความรู้สึกตัวเอง input สิ่งที่ตัวเองต้องการในดนตรีใน instrument ในการทำใน part ของการอัดอะไรพวกเนี้ยมันรู้สึกมันเป็นความรู้สึกมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เราได้เจอคนที่ได้แชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเพลงดนตรีเงี้ยมาให้เราฟัง
อืม
แล้วบางทีเขาขุดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวเราออกมาได้เงี้ยผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตผมเหมือนกัน
เพลงที่แต่งเรามีชวนน้องมาบ้างไหมครับที่วางๆไว้อาจจะได้เห็นแบบร้องคู่อะไร
Featuring สักเพลงหนึ่งอย่างเงี้ยพี่แบร์
จริงๆจริงๆมีเคยคุยกับเขาไว้เหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้ทำต่อแล้วก็เคยคุยกับน้องไว้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
ก็ให้รอไปก่อนเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็ฟังลำพังไปก่อน
ทำเรื่องธุรกิจด้วยได้ไหม
ครับ
แล้วที่ทำกับหมากอะค่ะ
อ๋อใช่ครับ
เป็นร้านอะไรยังไง
เป็นร้าน Bag and Shoe Spa ก็คือ Dry Cleaning ผสมกับ พวกทำความสะอาดรองเท้ากระเป๋า รับเรียกว่าอะไร
เออ
made to order รองเท้าคือ
นี่สามประเด็นแล้วนะ
จริงๆแล้วเราทำครบวงจรจริงๆซักรวมไปถึงซักผ้าม่านเลยอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมกับพี่หมากเนี่ยมีเพื่อนที่ทำธุรกิจนี้แล้วเราก็เลยดึงเพื่อนๆเนี่ยมาทำธุรกิจเป็นอีกเป็น rebrand ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งร้านก็อยู่ใกล้ๆเลยฮะ BTS สยาม
อืม
นะครับผมก็
อืมใจกลางเมืองไปเลยเหรอ
ถ้าใช่ครับมีใครมีโอกาสหรือ ใครมีของมีปัญหาที่ของที่ตัวเองรู้สึกว่าซื้อมาแล้วรักมากๆเลยอยากที่จะเป็นรอยเป็นอะไรเงี้ยอยากจะมาชุบชีวิตใหม่อย่างเงี้ยมาดูแลใหม่มาทำสีใหม่ก็เรียนเชิญครับ The Recrafting ครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยฮะ
ฉันอยากได้อีกได้ไหมเดี๋ยวขอสั่งต่อ
ะ
ได้ครับได้
เพิ่มธุรกิจได้ไหมมาก
อ่ะอินเสิร์ตครับลูก
ได้ทีก็ไม่ผ่านละกู ณเดชน์
เดี๋ยวขอณเดชน์อีกครับ
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวฉันขอสั่งธุรกิจต่อก่อนนะ
ใช่จะขอปีใหม่แป๊บเดียว
อ่ะพี่แบร์กล้องนี้นะครับลูกหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ณเดชน์ครับกล้องพี่ครับ
ยาวค่ะแม่
ณเดชน์ครับกล้องพี่ค่ะ
พี่จ๋าพี่จ๋าออกหน่อยจ้ะ
ครับ
ณเดชน์ครับกล้องพี่ครับ ณเดชน์ครับ
ครับผม
กล้องพี่ครับขอได้ยิ้มนิดนึงโอเค
ใส่ส้น
แต่เหมือนฟอร์มทีมจริงจังมากเลยอ่ะ
ที่งาน
ไม่หมายถึงว่าธุรกิจ
นะอะไร
ตานะมองแต่ปากไม่ขยับเลยเดี๋ยวนะ พอได้จ้ะหล่อทุกหล่อทุก ไม่พลาดเลย ได้ได้ได้
เอาเลยเอาเลยค่ะ
พี่แบร์ bye bye กล้องนี้ด้วยนะ กล้องนี้ bye bye กล้องนี้ด้วย
หลบไม่